เนื้อกลิ่นหอมมาก อร่อยมากอะอร่อยมาก คือเนื้อมันค่อนข้างฉ่ำมาก แล้วก็มีมันเยอะที่สำคัญคือน้ำราดเขาอะมันได้รสชาติแบบหวานๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะมีความแบบกรุบๆ แล้วเขาแล่เป็นแผ่นบางๆอะเขามีความเป็นแบบว่าญี่ปุ่นอิซากายะแบบไทยๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาลอง เฮ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยมาอยู่ที่ราชพฤกษ์นะก็คือพลอยอยากพาทุกคนเนี่ยมากินอาหารในราคาที่แบบคุ้มๆอะไรอย่างงี้ วันนี้ก็เลยเลือกร้านหนึ่งแถวราชพฤกษ์ซึ่งเป็นร้านเนื้อย่างอีกแล้วตอนนี้ติดใจเนื้อย่างแล้วนะ บอกเลยว่าราคาคุ้มมากเพราะว่าเนื้อจานหนึ่งเนี่ยอยู่ในราคา 39 บาท อันนี้คือเนื้อที่ถูกที่สุดเลยนะเท่าที่เคยกินมา ชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านว่าย่างงาย อันนี้ไม่ได้กวนนะชื่อร้านเขาจริงๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูป้ายข้างหน้าเขาเลยเพราะเขามีติดป้ายไว้ให้ดูว่าแบบเขามีเมนูอะไรกันบ้าง นี่ present สุดก็คือเป็นเนื้อ A3 นะคะ เนื้อวากิวออสเตรเลียนะ ใครแบบว่าชอบกินแบบความเนื้อชุ่มฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยต้องลอง อันนี้ก็จะราคาเพิ่มขึ้นมาแค่ 10 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นเนื้อ A4 ออสเตรเลียเหมือนกันเป็นวากิวด้วยแล้วก็จะมีเนื้อแบบหลากหลายเลย งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า เพราะตอนเนี้ยทำไมแสงยังตา เรามาเลือกเมนูกันว่าเมนูเขามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคน ก็คือเมนูของเขาเนี่ยจะมีทั้งเนื้อวัวนะคะ มีให้เลือก 6 อย่างด้วยกัน แต่ตัวที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นตัว brisket วากิว A4 แล้วราคาถูกมากอยู่ที่ 49 บาท เอาไซส์วากิวออสเตรเลียนะคะ แล้วก็นี่มันจะเป็นแบบเนื้อ US เป็นเนื้อแองกัสนะคะ ก็ 39 บาทเหมือนกัน คือรวมๆแล้วในเนี้ยจะเป็น 39 บาทหมดเลย ยกเว้นตัว A4 จะเป็น 49 บาท มาดูต่อ อันนี้เป็นเนื้อหมู เขาก็จะมีให้เลือกแบบ 5 อย่างด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกแบบว่าซีฟู้ดแล้วก็ของกินเล่นก็มีให้เลือกด้วยใครอยากกินอะไรก็คือเลือกเลย แต่ที่สำคัญวันนี้เรามากินเนื้อ มาเดี๋ยวเรามาติ๊กกันว่าเราจะกินอะไรกันบ้าง เต็มโต๊ะมากบอก ย ก็คือติ๊กไปอ่ะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวขอแนะนำเนื้อกันก่อนเลยแล้วกันค่ะเนื้อออสเตรเลีย A4 ก็คือดูมันดิตรงเนี้ยร้อนมากฝั่งนี้แล้วกัน มันแบบว่าหนามาก แล้วเขาก็ราดแบบซอสสูตรพิเศษของเขาไปแล้วด้วย ทุกจานเขาจะราดซอสสูตรพิเศษของเขาหมด แล้วมาต่อที่ เนื้อออสเตรเลีย A3 นี่เนื้อเยอะ และดูชิ้นใหญ่มาก เนื้อโหนก อันนี้เป็นวัวไทยนะ อันนี้เป็นลิ้นวัวอาร์เจนตินา ก็คือ import มาเลย เนื้อ ribeye เป็นวัวไทยเหมือนกัน ก็คือร้านเนี้ยต้องบอกว่ามากินได้หลายสัญชาติเลยไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย อาร์เจนตินา หรือว่าไทย ส่วนหมูเขาก็มีแบบว่าเอ้ยหลากหลายนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบสันคอสามชั้นเบคอนอะไรอย่างงี้ ซีฟู้ดก็จะมีแบบว่ากุ้งปลาหมึก หอยเชลล์แต่อยากให้ดูหอยเชลล์มากเฮ้ยตัวใหญ่มาก คือมาแบบเบ้งๆอ้วนๆ แล้วนอกจากเนื้อต่างๆ ก็จะมีพวกแบบว่ากุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยยำเนื้อซุปกิมจิซุปมิโซะอะไรอย่างนี้ เอามาเป็นของกินเล่นของเราขอบอกไว้ก่อน ยังไม่จบ ขอบอกไว้ก่อนว่าเตาของเขาอ่ะพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาอ่ะใช้เป็นเตาถ่าน และที่สำคัญคือเขาอ่ะใส่หินภูเขาไฟลงมาด้วย เพราะว่าเวลาเนื้ออย่างเงี้ยมันมีน้ำมันลงไป ตัวหินภูเขาไฟอ่ะจะช่วยดูดซับน้ำมันให้ควันแบบน้อยลงดูรูปร่างไม่เหมือนที่อื่นเลย มาเดี๋ยวเราจะเริ่มลงเนื้อกันนะคะทุกคน นี่เนื้อ A4 ดูไฟด้วยแล้วก็ดูเนื้อด้วยว่ามันเยอะขนาดไหนอู้ช่ำๆช่ำๆอันนี้เดี๋ยวจะลองกินแบบว่าไม่เติมเกลือกับพริกไทยก่อน ให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน เยิ้มๆเลย เนื้อกลิ่นหอมมาก อร่อยมากอะอร่อยมากไม่ นี่อันนี้ได้อยู่จะบอกว่าอร่อยมาก คือไม่คิดว่าเนื้อแบบว่าละคือไม่ได้ดูถูกหรืออะไรนะ แต่ว่าเนื้อในราคาที่ถูกอะไม่คิดว่ามันจะได้คุณภาพแบบที่ดีขนาดนี้ คือเนื้อมันค่อนข้างฉ่ำมาก แล้วก็มีมันเยอะ ที่สำคัญคือน้ำราดเขาอะมันได้รสชาติแบบหวานๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มไม่ต้องแบบว่าอะไรเพิ่มเติมดีมาก
แต่เหนือสิ่งใดคือไฟเขาลุกแรงมาก
ใช่ ไฟเขาค่อนข้างฟู่ฟ่านะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเขาก็มีพัดลมอยู่ข้างๆ แต่ว่าเราต้องทำการใช้เสียง เราก็นั่งรมควันกันต่อไป ขออีกคำได้ไหมนี่ คือเนื้อเขามีความนุ่มอะแต่ว่าเราอะอาจจะย่างนานไปนิดนึงต้องลองอันนี้
ลองน้ำจิ้มหน่อยไหม
ได้เดี๋ยวแนะนำน้ำจิ้มให้ว่าเขามีทั้งหมดกี่อย่างอันนี้นะคะทุกคนเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะเมื่อกี้เราก็ลองถามว่าเป็นน้ำจิ้มอะไรเขาบอกว่าคือน้ำจิ้มชื่อว่าย่างงายก็คือชื่อร้านเลยเพราะว่าเขาอะทำเองนะคะอันนี้เคี่ยวมาประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ทิ้งไว้1คืนจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ คือกลิ่นแบบไม่เหมือนร้านอื่นอะต้องลองชิม
อ๋อพลอย เขามีนี่เขามีกรรไกรไว้ตัดเนื้อตะเกียบเริ่มควรตัดเนาะ
ไม่เป็นไรเราเน้นแบบชิ้นใหญ่ๆเต็มคำกลิ่นคล้ายๆบาร์บีคิวแต่มีความแบบไม่ได้ละเอียดเหมือนบาร์บีคิวอร่อยต้องมาซ้ำกินแค่2อย่างต้องมาซ้ำแล้วนะเนื้อเมื่อกี้ที่กินไปจะเป็นเนื้อ A3 วากิวเนื้อเขาจะมีความแน่นกว่า A4 ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อแบบว่าเฮ้ยสุขภาพดีนิดนึงแต่ว่าตัว A4 อ่ะถ้าถามความชอบนะจะชอบตัวแบบออสเตรเลีย A4 มากกว่าเพราะว่ามันจะได้ความแบบว่าเป็นเนื้อเป็นมันอะไรเงี้ยมันจะได้ความนุ่มๆฉ่ำๆแต่ส่วนน้ำจิ้มที่จิ้มไปนะคะทุกคนจะบอกว่าน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเนี่ยมันจะได้รสชาติแบบว่าหอยกลิ่นเหมือนซอสบาร์บีคิวนิดๆแต่ว่ามันจะมีรสชาติแบบหวานๆหวานนำเค็มตามอันนี้เด็กๆกินได้ชอบแน่นอนเพราะว่าเราก็ชอบนี่อันนี้จะเป็นเนื้อลิปอายอันนี้เป็นชื่อที่คุ้นหูมาก ได้แล้วนี่จริงๆน้ำจิ้มเขาอ่ะมีให้เลือกถึง3อย่างเลยนะคะจะมีแบบว่าเอ้ยน้ำจิ้มสูตรของทางร้านแล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วงั้นเราจะลองน้ำจิ้มแจ่วไปตะกี้ช่างภาพเราแอบชิมไปแล้วบอกว่าเฮ้ยได้อยู่นี่ ก็คือมีกรรไกรแต่ไม่ใช้ แจ่วดีจริงแจ่วเขามันจะมีความข้นแต่แบบว่าไม่ได้ข้นมากแล้วตัวน้ำจิ้มแจ่วอ่ะมันจะได้ความแบบเกือบอีสานเลยอ่ะเผ็ดเค็มหมูได้มากอ่ะเราต้องย่างหมูซะแล้ว
เนื้อเราครบหมดยังอ่ะลิ้นเราผ่านลิ้น
ยัง เราขาดลิ้นวัวแต่ว่าเมื่อกี้เนื้อที่กินไปจะเป็นเนื้อริบอายมันจะมีความเป็นเนื้อสูงมากเนื้อแบบแน่นๆอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนแบบว่าตัว A4 มาเดี๋ยวเรามาลองเนื้อจากอาร์เจนตินากันบ้าง นี่ระหว่างรอเดี๋ยวกินยำรอไปเพลินๆนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยถ้าใครแบบว่าคาดหวังว่าจะกินแบบเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่คุ้มนะเพราะว่าร้านเนี้ยมันเหมาะกับการที่แบบว่ามากินหลายๆอย่างชิมหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแต่ละประเภทนี่ให้ดูอ่ะว่ายำเนื้อเขาแบบว่าเฮ้ยให้มาแบบเป็นเนื้อคล้ายๆแบบเอ็นนิดนึงเดี๋ยวต้องลองชิม เป็นสายนั่งชิลจริงตัวเนื้อเขาอะมันจะมีความแบบเป็นเอ็นๆมีความเหนียวนิดๆอาจจะต้องใช้แรงเคี้ยวนิดนึงแต่ว่าตัวน้ำยำอะมันจะรสชาติค่อนข้างเผ็ดแล้วก็ติดหวานนั่งกินเพลินๆได้อยู่นะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อยากบอกนิดนึงเพราะว่าหาข้อมูลมาเลยอยากบอก <laughs> เคยสงสัยว่าแบบว่าเอ้ย A4 กับ A5 อย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงตอนแรกคิดว่าจะต่างจากแบบว่าปริมาณเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันต่างกันตรงที่แบบว่าความมันของเนื้อ A4 เนื้อมันอ่ะมันจะมีความแบบมากกว่าและตัว A3 อ่ะมันจะลดลงไปเรื่อยๆแต่มันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าคุณภาพของเนื้อว่าจะดีหรือไม่ดี
เกลือหน่อยโรยเกลือหน่อยไหม
เออ นี่ทุกคน เขาเสิร์ฟไว้บนโต๊ะเลยนะทุกคน จะมีเกลือหิมาลัยกับพริกไทยกำปอด เออ อันนี้ก็หาข้อมูลเหมือนกันว่าแบบว่าพริกไทยกำปอดอะมันแบบแตกต่างจากพริกไทยอื่นยังไง ตัวเนี้ยมันจะมีเอกลักษณ์มากๆ มันจะชูแบบว่ากลิ่นหอม จะให้กลิ่นที่หอมกว่า อันเนี้ยราคาแพงด้วย ทั้งสองตัวเลย แล้วต่อมานะคะ โอ้ยไฟลุกไฟลุกไฟลุก อันนี้เราจะแบบไม่จิ้มอะไรเลย เพราะว่าเราอะโรยเกลือกับพริกไทยไปแล้ว นี่เป็นลิ้นวัวนะคะทุกคน หลายๆร้านที่เคยไปกินลิ้นวัวมันจะได้ความนุ่มลื่นแต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบกรุบๆแล้วเขาแล่เป็นแผ่นบางๆมันจะได้ texture ที่แบบเคี้ยวง่ายแล้วมีความแบบกรุบๆอ่อนๆแล้วยิ่งโรยพริกไทยกับเกลือเข้าไปนะมันเสริมรสชาติเข้าไปอีกอะพริกไทยมีกลิ่นหอมมากหอมโดดขึ้นมาเลย มันดีตรงที่เขาอะใช้ถ่านในการย่างแล้วก็พอโรยพริกไทยเกลืออะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็คือมันแบบทวีคูณความแบบอร่อยเข้าไปอีกอะแล้วยิ่งน้ำราดของเขาอะมันเป็นแบบว่าน้ำราดที่ใส่เข้าไปเอามาปิ้งแล้วไม่ต้องจิ้มแล้วอะเฮ้ยมันสุดยอดมากจริงอันนี้แบบว่าไม่ได้อวยนะไม่ได้ล้อเล่นให้มาลอง
เขามันชูให้เนื้อมันหวานขึ้นด้วย
ใช่ถูกต้องคุณพูดถูกมาก <laughs> อยากให้ทุกคนมาลองเขามีความเป็นแบบว่าญี่ปุ่นอิซากายะแบบไทยๆนะคะใครที่ชอบแบบว่าเอ้ยนั่งชิลกินจุบกินจิบไม่ได้กินแบบว่าหนักๆอะไรเงี้ยแนะนำ
ไทย
จะอะไรแนะนำเลยพูดถึงอิซากายะแล้วอยากลองอันนี้เลยนี่เป็นทาโกะวาซาบิ ปกติอันนี้หากินยากมากเลยนะเพราะว่าจะหากินได้แค่แบบว่าพวกร้านอิซากายะร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยกลิ่นวาซาบิโดดมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเผ็ดฉุนขนาดนั้นตัวปลาหมึกก็คือมีความกรึบแต่ว่ารสชาติเนี้ยจะติดเค็มเนื้อสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่5นี่นะคะเป็นเนื้อโหนกก็คือแผ่นใหญ่มาก ระหว่างรอขอชิมกุ้งแช่น้ำปลานี่เขาก็ให้มาประมาณ5ตัว นี่พอเขาราดน้ำจิ้มมาให้เรียบร้อยแล้ว ซีฟู้ดดีแล้วกุ้งเขามันมีความกรึบอะแต่ซีฟู้ดคือจัดจ้านมากถึงใจเวอร์รสเผ็ดรสหวานรสเค็มอ่อนๆรสเปรี้ยวแล้วซีฟู้ดเขาไม่ได้มาให้มาแบบว่าเป็นน้ำๆอะอันนี้คือมีแบบว่ามีเครื่องโรยมาด้วยแล้วยิ่งกินกับพริกที่เขาให้มา1ชิ้นอะเผ็ดเผ็ดเลยน้ำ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  ระหว่างรอสุกนะกินนี่เลยซุปกิมจิก็คือบอกแล้วว่าที่เนี่ยมีหลายสัญชาติจริงมาทั้งรูปเลยอ่ะก็จะมีพวกแบบเต้าหู้มีเห็ดเข็มทองอะไรอย่างงี้
ตามฉบับของจริง
ใช่ ซุปกิมจิอ่อนๆเขาไม่ได้ทำแบบว่ารสชาติจัดจ้านมากคิดว่าอันเนี้ยถ้าทำจัดจ้านมากอ่ะมันจะตีกับพวกเนื้อแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เขาทำมาให้แบบว่าสดคล่องคอได้แล้วได้แล้วไปแล้วกินกับข้าว ก็คือเนื้อบังข้าวหมดเลย ข้าวเขาหอมมาก มันเป็นกลิ่นแบบข้าวผัดเด็กอะเป็นข้าวที่คั่วแบบว่าคั่วกับน้ำมันอะแล้วมันมีกลิ่นหอมๆเป็นข้าวที่ร่วนมากแล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกไทยอันนี้เขาใส่แบบผัก เล็กๆมาด้วยเหมือนให้แบบว่าเอ้ยเด็กๆกินได้นะเรากินคู่กับเนื้อเมื่อกี้คือแบบเข้ากันมากแต่ต้องบอกว่าเนื้อโหนกอะมันจะมีความคล้ายๆกับเนื้อ3ตัวที่เรากินไป A3 ริบอายเนื้อโหนกอันเนี้ยมันจะมีความใกล้เคียงกันนิดนึงแต่ว่าถ้าที่ชอบที่สุดถ้าส่วนตัวพลอยนะพลอยจะชอบเป็นตัววากิวออสเตรเลีย A4 เพราะว่ามันได้ความแบบชุ่มฉ่ำเราเป็นคนที่ชอบแบบกินที่มีความมันไงมันก็เลยจะแบบว่าเฮ้ยอันนั้นอะถูกใจสุดเรามาลงหมูกันบ้างไหมลงผักลงหมูให้หมดเลย เอาเห็ดออกก่อนอยากใส่3ชั้น
โอ้
หอมมากตัวนี้เขาเป็นเบคอนลมควันมันมีกลิ่นแบบว่าหอมๆของการลมควันอยู่แล้วแล้วที่สำคัญคือเขาอะราดซอสลงไปทุกตัวใช่ปะมันมีรสชาติแบบหวานๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีรสชาติอยู่แล้วอะไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรเลยคือดีดีมากลองหอยได้ไหม เดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวเผ็ดแต่ว่าติดหวานความเข้มข้นอย่างเงี้ยได้นะเพราะว่าเขามาเป็นแบบละเอียดมากส่วนตัวหอยอ่ะถ้ากรึบกว่านี้อีกนิดนึงจะดีมากงั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มีหมูอีกหลายแบบเลยเดี๋ยวขอกินก่อนนะ ก็คือตอนนี้กินอิ่มเช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือขอมาปิดที่รถเลยเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกอะเสียงรถดังมาก ขอสรุปคร่าวๆสำหรับใครที่อยากกินเนื้อในราคาย่อมเยานะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ 39 บาทมากสุดก็คือ 49 บาท แล้วพวกของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือราคาเบามาก 39 บาท 49 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็คือราคาอยู่ประมาณนี้หมดเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านยังไง
ยังไงไป
ยังไงอะยังไงอะ
ยังไงอ่ะย่างง่าย
ร้านย่างงายก็อยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ ซอย 8 นะ ก็สามารถปักหมุดมาได้เลยนะคะ ร้านปิดวันจันทร์นะ เปิด 5 โมงถึง 5 ทุ่ม ใครอยากกินแบบว่า เฮ้ย เนื้อย่างแบบกินแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมากินได้ เนื้อเขาคุณภาพค่อนข้างดีแล้วเขาไม่บอกแหล่งที่มาด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าขออุบไว้หน่อย ของมันดีอะอยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ดีไหมคะ
ดีอร่อยเนื้อแบบ39 บาทแต่ว่ากินได้เรื่อยๆถ้ามากับเพื่อนก็คือเพลินต้องมากันเยอะๆมันจะอร่อย
สองเสียงละกันว่าแนะนำให้มาลองดูนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยสายเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆไม่ไกลลองมากันนะคะ
อืม ริมถนนร้านอยู่ริมถนนเลย
ใช่จอดรถได้ริมถนนด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วอย่ามาลืมมากินร้านยังไงเฮยังไงเฮไปไปไปฟู
ก็มืดแล้วนะคะ อย่าลืมมากินร้าน <coughs> ปิ้ง
ยังไงยังไงเฮเฮ <laughs> ไปเถอะ
อย่าลืมมากินร้านปิ้งย่างที่ชื่อว่า
ยังไงเฮเฮอะอะไป
<laughs> ขึ้นรถเถอะอายเขา
ไป
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ